สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพระที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน หกห้า นะครับ ซึ่งมันเป็นวันทำงานก็คือวันอังคาร ก็วันนี้ผมก็มาอยู่วัดปฏิบัติธรรมนะฮะมา ตักตวงบุญแบบเป็นทางการ แต่การที่เราจะตักตวงบุญหรือบำเพ็ญบุญหรือเจริญสมาธิภาวนาไม่จำเป็นต้องมาวัดนะครับ แต่ถ้าเรามาวัดได้ เราจะคล้ายๆว่าเราจะห่างจากอกุศล นะทางโลกภายนอกเขาเรียกว่าโลกธรรมแปดเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยปฏิบัติธรรมได้ได้เร็วขึ้น เพราะว่าไม่มีสิ่งที่มากระทบที่เป็นสิ่ง สิ่งไม่ดีหรือสิ่งชั่ว นะในวัดก็ไม่ใช่ว่ามีแต่สิ่งดีอย่างเดียวนะครับ ในวัดก็มีสิ่งชั่วเหมือนกัน ดังนั้น ทุกที่นะครับมันมีสิ่งดีและชั่วเพียงเรามองแล้วเรา กำลังพิจารณาอะไร <coughs> จิตเราก็เหมือนกัน มันจะมีจิตดีและจิตชั่ว แต่จิตดีกับจิตชั่วอันไหนทำงานมากกว่ากันในสภาวะธรรมนั้นๆ หรือวันหนึ่งหนึ่ง หรือในหนึ่งชั่วโมง ท่านเคยได้สำเนียก เคยตรวจสอบ ได้เคยตรึก คือพิจารณาบ้างไหมครับว่า จิตที่เป็นกุศลหรืออกุศลทำงานมากกว่ากันในตัวท่านเอง เวลาผมสื่อสารเนี่ยผมพยายามจะให้ท่านมองตัวเองนะครับ ไม่ได้ไปมองคนอื่นนะครับ เอออย่างเช่นใน กรณีของโสดาบันเนี่ย บางคนบอกว่ามันคืออะไรมันยากไหมโสดาบันนะครับ ผมบอกตรงว่า มันเป็น มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ อยู่กับมันอยู่แล้ว บางวันก็เป็นโสดาบันตัวท่านนะฮะ เดี๋ยวผมจะได้ฟังยังไง บางวันนะก็เป็น อ่าเป็นเปรตอสุรกาย ในวันเดียวกันนี่แหละ ในตัวเรานี่แหละครับนะ นะ บางวันก็เป็นยักษ์ บางวันก็เป็นเทวดา ในหนึ่งวันเนี่ยนะฮะ แต่ในหนึ่งวันเนี่ยเราเป็นอะไรมากกว่ากัน เช่นเราเป็นโสดาบัน เราเป็นเทวดา เราเป็นยักษ์ อสุรกาย เปรต อันไหนมากกว่ากัน เคยสำเนียกไหมครับ เคยตรวจสอบไหม หรือไม่เคย ตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนถึงนอนอีก อีกเย็นหนึ่งเนี่ย ไม่มีสติรู้เรื่องเลย <laughs> บางวันผมเป็นแบบนั้นนะ บางวันผมก็เป็นแบบนั้นนะครับ คือไม่มีสติระลึกรู้เลย ปล่อยไปตาม ไหลไปตามโลก นะ ที่มากระทบ นะ ตั้งแต่เช้าจนค่ำ อันนี้อันตราย ดังนั้นโสดาบันเนี่ยจะไม่ ไม่คิดคำ ไม่ ไม่ ไม่คิดสิ่งชั่ว ไม่พูดสิ่งชั่ว ไม่ทำสิ่งชั่ว อย่างเช่นโสดาบันเนี่ยศีลห้าเนี่ยง่ายๆเลย ไม่ฆ่าสัตว์ ปาณาติปาตา ไม่ลักทรัพย์ อทินนาทานา ไม่ผิดในกามนะ การมีสุขษา ไม่พูดปดพูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มุสาวาทา แล้วก็สุรายาเสพติด ก็คือสุราเมรยะ โสดาบันจะไม่ทำ นะ หรือถ้ามีโอกาสก็พยายามจะไม่ทำ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้เพราะสังคมก็รู้ตัวว่ากำลังผิดศีลข้อใด อันนี้เขาเรียกว่ามีสติ นะ รู้ในสิ่งที่กำลังทำ เรียกว่ารู้ในปัจจุบัน อันนี้โสดาบัน สังเกตนะฮะ ถ้าท่านอยู่กับในองค์กรของท่านนะครับ สมาชิกข้างเคียงเพื่อนๆของท่าน และใครก็ตามที่พูดคำสบถ สบถหมายถึงคำหยาบ ออกมาเนี่ย อันนั้นไม่ใช่โสดาบันแน่นอน เพราะโสดาบันจะไม่พูดคำหยาบ แม้คิดยังไม่คิดเลย นะ คำเพ้อเจ้ออย่างเงี้ย นะ นะ แล้วก็อะไร มีพูดปดพูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ส่อเสียดเนี่ย โสดาบันจะไม่มี นะ โสดาบันจะไม่มี พูดเล่นบ้าง พูดเย้าบ้าง อันนี้ก็ถ้าไม่ ไม่เหลือบาปแรงนะ ในสังคมโลกก็ไม่เป็นไร คือไม่ให้ทำให้ใครเดือดร้อนนะไม่เป็นไร แต่ถ้าพูดเย้าพูดแย่แล้วทำให้คนอื่นเนี่ยเกิดปฏิฆะคือความไม่พอใจ อันนี้ผิดละ เกิดบาปเขาเรียกมโนกรรม กับคู่สนทนา นะ ถ้าเข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วยังพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียด พูดปด อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ชัดเลย เพราะอยู่ในสภาวะของวัดเนี่ยคือต้องมาปฏิบัติธรรม แต่พี่ดูนะฮะ ดังนั้นลองดูตัวเองสิ เอาตัวเองก่อน หนึ่งวันนะเรามีคำหยาบที่พูดออกไปเนี่ย เอาแบบเจตนานะ มีบ้างไหม แต่ถ้าไม่เจตนานะคือพลั้งเผลอเนี่ย ก็อาจจะมีบ้างเพราะเราอยู่ทางโลก นะ แต่เราพูดไปแล้วแล้วเรารู้ตัวไหมว่าเราพูดไป บางทีเราพูดไปแล้วแล้วเราไม่รู้ตัวว่าเราพูดไป อันนี้ ไม่ใช่โสดาบันครับ นะครับนะ ดังนั้น การที่เราฝึกหรือปฏิบัติธรรม หรือเจริญวิปัสสนา เจริญสมาธิ ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิ ไม่จำเป็นต้องมาวัดนะ ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องเดิน พระเจ้าแต่ว่ายืนเดินนั่งนอนเนี่ย สามารถทำสมาธิได้ ทำยังไงฮะ ชั่วลัดนิ้วมือ ลัดนิ้วมือเนี่ย การทำสมาธิ มันคืออะไร เช่นท่านนั่งนั่งอยู่เนี่ย ท่านฟังผมอยู่เนี่ย ท่านดึงจิตของท่านกลับมาที่ลมหายใจ ลมหายใจก็คือกายอันหนึ่ง ในกายอันหนึ่ง จิตของท่านไปไหนครับ ไปอยู่เหนือ ไปอยู่ใต้ ไปอยู่อเมริกา ไปอยู่เกาหลีญี่ปุ่น แสดงว่าท่านขาดสติ จิตไม่อยู่กับกาย ดึงกลับมาครับ เมื่อดึงกลับมาปุ๊บเพียงลัดนิ้วมือ อันนั้นน่ะ พระเจ้าตรัสว่าเป็นหนทาง แห่ง อะไร เป็นหนทางแห่งการบรรลุธรรม แค่ดึงจิตมาชั่วลัดนิ้วมือ นิ้วมืองอเข้ามาเนี่ย ดังนั้นมันไม่ได้ยากหรอกครับ การทำสมาธิไม่จำเป็นต้องไปนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมงให้ปวดให้กายมันแตก ให้กายมันเจ็บ ไปทรมานสังขารเพื่ออะไรครับ อย่าทำอะไรให้มันตึงไป ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้จิตเราเนี่ย รู้สึกว่ามันมันประภัสสร มันผ่องใส มันมีความสุข มัน alert อันนั้นถูกต้อง แต่ต้องอยู่ในคลองธรรมนะ ไม่ใช่ไป ฟังเพลงเที่ยวเตะนะ ดื่มสุรายาเสพติด แล้วบอกจิตใจมัน alert มีความสุข อันนั้นไม่ใช่ครับ อันนั้นมันผิดศีล ต้องให้อยู่ในศีลก่อน ต้องผ่านด่านแรกก่อนคือศีลมาก่อน เมื่อศีลสมบูรณ์ปุ๊บ อะไรที่ทำให้ท่านท่านรู้สึกว่าท่านสบายอ่ะหมายถึงสบายใจและสบายกาย ไม่ใช่สบายใจแต่ทุกข์กายมันก็ไม่โอเค นั่งบนหนามเงี้ย นะหรืออะไรฮะเดินจงกรมจนนิ้วแตก เท้าแตก มันไม่ใช่ฮะไม่ใช่ทางออก ความพอดีพระเจ้าบอกว่าให้อยู่บนความพอดีไม่ตึงไปไม่หย่อนไป สายกีตาร์ตึงไปขาดไหมขาดหย่อนไปฟังรู้เรื่องไหมฮะไม่รู้เรื่องต้องพอดี พอดีใครฮะพอดีเรา ไม่ใช่พอดีคนอื่นนะพอดีเราเรารู้ตัวเองฮะพอดีเช่นเรากินเรารู้แล้วอันนี้พอดีแต่คนอื่นยังกินต่อเอาเรื่องของเขาไง พอดีเขาคือต้องกินอีกต่ออีกอีกห้าคำมา ดังนั้นดูตัวเอง นะดังนั้น การที่เรามีสติรู้ตัวเอง พระเจ้าทรงสรรเสริญเพียงชั่วลัดนิ้วมือ ดังนั้น สามเวลาบางคนบอกว่าก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้แค่ดึงสติมา วิธีการดึงสติคือง่ายๆนะฮะเรียกว่าดึงดึง ดึงอารมณ์ที่มันฟุ้งกลับมาหายใจลึก เวลาท่านหายใจลึกปุ๊บเนี่ย อารมณ์ของท่านหรือจิตของท่านเนี่ยนะหรือการรับรู้มันจะมาอยู่ที่ช่วงลมที่มันดูดเข้าไปในผ่าน อาสัมผัสกับผิวผิวเนื้อของท่านในหลอดลมต่างๆเช่นริมจมูก โพรงจมูกเนี่ยอันนี้จิตของท่านมาแล้วและจิตของท่านเนี่ยหรืออารมณ์ของท่านเนี่ยมันเกาะอยู่ตรงตรงตรงสัมผัสของลม อันนั้นชั่วลัดนิ้วมือ จะก่อนอาหารหลังอาหารก็ได้ เอาได้สบายใจบางคนบอกว่าก่อนสตาร์ทรถก็ได้ สตาร์ทรถเสร็จปุ๊บทำสมาธิให้แอร์เขาเรียกว่าให้เครื่องมันอุ่นเครื่องก็ได้ โอเคไหมนี่คือเทคนิค บางคนสตาร์ทรถปุ๊บออกรถเลยรถมันไม่ดีนะฮะรถมันต้องทำการอุ่นเครื่องก่อนเหมือนเราวอร์มอะออกกำลังกายมันต้องวอร์มก่อนสักห้านาที หลักการรถก็เหมือนกันเมื่อท่านวอร์มรถ ท่านก็นั่งทำสมาธิไปเลยทำสมาธินะไม่ใช่นั่งสมาธินะ ยืนสมาธิก็ได้นอนสมาธิก็ได้ กินสมาธิก็ได้กินรู้ว่ากินกำลังเคี้ยวมีรสเค็ม มีรสหวานรู้ขณะที่กินไม่ใช่ขณะกินปุ๊บจิตไปอยู่เชียงใหม่จิตไปอยู่อเมริกาอันนี้ไม่ใช่การปฏิบัติธรรม อันนี้เรียกว่าหลง จิตหลงไปที่อื่นขณะที่ขณะที่กินอยู่เนี่ย นะบางนั้นผมบอกว่าการกินข้าวคือการปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมปฏิบัติธรรมมาเนี่ย การที่ไปแสวงหาอาหารมาใส่ภาชนะเนี่ยอันนี้จะเห็นกิเลสได้ดีที่สุดก็คือการปฏิบัติธรรมจะรู้เลยว่ากิเลสเรามีอะไรบ้าง มันออกมากิเลสโลภโกรธหลง โลภคืออะไรครับอยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้ เวลาพระ เขาเรียกสละอาหารแล้วเนี่ยเป็นทานเนี่ยเราก็จะเป็นลูกศิษย์ นะและหลายคนก็ไป มีพฤติกรรมไปไปแย่ง อันนี้เราไม่ว่าเขานะแต่เราดูตัวเองก่อน ว่าเราเป็นคนหนึ่งในการแย่งไหม แย่งใหญ่เลยอันนั้นของฉันอันนี้ของฉันจิตมันสั่ง เมื่อเรารู้ทันจิตว่าจิต จิตตัวชั่วเนี่ยจิตฝ่ายเลวเนี่ยฝ่ายชั่วเนี่ยทำงานเนี่ยแล้วเรารู้ปั๊บเนี่ยนะอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าการปฏิบัติธรรมแล้วนะ เจริญวิปัสสนาแล้วเมื่อจิตมันรู้พอเรารู้จิตปุ๊บมันดับพอรู้ปุ๊บมันดับมันเกิดดับไงฮะแต่ถ้าเราเพลินเขาเรียกนันทิเพลินกับมันปล่อยให้จิตฝ่ายชั่วทำงานนะมันก็จะทำให้กายเราอะไปหาในสิ่งที่ที่เห็น แล้วก็เอามาเป็นเจ้าของ โลภโกรธพอไม่ได้มาก็โกรธขุ่นข้องหมองใจไปคว้าไม่ทัน ของที่อยากได้หมดเขาเรียกสิ่งปรารถนาไม่ได้สมปรารถนาเป็นทุกข์ โลภโกรธหลงหลงนะฮะก็คือหลงว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย ทำถูก ในสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยคิดว่าทำถูก โลภโกรธหลงหลักๆมีเท่านี้แหละครับ ของปัญหาของมนุษย์นะ นะ ดังนั้นลองปฏิบัติธรรมถ้าท่านใดท่านใดที่ต้องไปอยู่วัดปฏิบัติธรรม ลองเป็นคนสุดท้ายในการตักอาหารลองดูนะฮะโอ้โหอันนี้ขัดเกลากิเลสได้ดีมากผมทำแบบนี้แหละ ให้เขาตักไปเขาอยากตักตักไป เหลืออะไรกินอย่างนั้นข้าวกับน้ำแกงก็กินได้มันไม่ตายหรอกครับ แค่มื้อเดียวอ่ะมันไม่ตายหรอกครับ นะแต่เราเนี่ยได้ฝึก นะได้ฝึกขัดเกลากิเลสได้มีสติขัดเกลารู้ว่ามันอยากจะไปตักมันอยากจะไปกินรู้พอรู้ปุ๊บแล้วเราตัดได้ เราตัดเราอย่าเพลินเขาเพลินคือไปคิดต่อเนี่ยเขาเรียกว่าเพลินเขาเรียกว่านันทิไปเพลินคิดต่อในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอันนี้เราตัดปุ๊บเนี่ยคือการปฏิบัติธรรมเอาจิตกลับมาที่เดิม แล้วก็ภาวนาว่า มัน มันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง นะของมันมีเดี๋ยวมันก็หมดไปเขาเรียกสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี นะมันเหลืออะไรก็กินอย่างนั้นไป ข้าวน้ำแกงไม่ตายหรอกครับนะยังไงก็ไม่ตายผมการันตีครับนะ ข้าวน้ำปลายังไม่ตายเลย นะ แต่เราเนี่ยรู้ทันกิเลสเราได้ประหารกิเลสของเรานะออกไป อย่างน้อย วันพระละครั้งก็ถือว่าเป็นบุญแล้วมหาศาลเลยพอเราท่านได้ฝึกบ่อยๆเรื่องแบบนี้แบบปุ๊บมันจะเกิดการคุ้นชินของจิต ในการละ เมื่อถึงวิกฤตขึ้นมา ท่านเกิดวิกฤต นะ ไอ้สิ่งที่ท่านฝึกตรงนี้มันจะมาอุปถัมภ์ท่าน เมื่อท่านเกิดวิกฤตใดๆก็ตาม แต่ถ้าท่านไม่เคยฝึกเลยเช่นท่านไม่เคยฝึกขับรถเลย รถยนต์ไม่เคยฝึกเลยเขาให้ท่านไปขับรถแข่งเนี่ย สตาร์ทอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยครับจริงไหม แต่ท่านเคยฝึกขับรถมาแล้วก็ขับรถในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะฮะได้ระดับหนึ่งแล้วก็ฝึกเริ่มมีการ ฝึกฝนในการขับแบบเร็วขึ้น นะฮะ ทำอยู่ซ้ำๆเมื่อถึงวันหนึ่ง คนขับรถแข่งในสนามเขาเกิดอุบัติเหตุ นะฮะท้องเสียขับไม่ได้เขาให้ท่านไปขับถามว่าท่านขับได้ไหมท่านก็จะขับได้แต่ชนะหรือไม่อีกเรื่องนึงนะ แต่ท่านก็จะขับได้สามารถแข่งได้อาจจะเข้าที่โหลก็ได้แต่ขับได้ ท่านเคยฝึกมา หมายถึงฮะหมายถึงว่าถ้าเกิดท่านทางธรรมะเนี่ยท่านอาจจะท่านสำเร็จเนี่ยแต่อาจจะสำเร็จเป็นคนสุดท้ายสำเร็จมรรคผลนิพพานเข้าใจยัง เพราะท่านเคยฝึกมาก่อน แต่ท่านไม่เคยฝึกเลย นะไม่เคยฝึกตัดเขาเรียกขัดเกลากิเลสเลยไม่เคยลับนิ้วมือเลย นะครับ เวลาเขาแจกทานหรือสละทานแล้วท่านเป็นคนหนึ่งในกลุ่มนั้นเนี่ย อันเนี้ย ลำบากเมื่อถึงเหตุขึ้นมาปุ๊บ ท่านไม่มีเหตุปัจจัยที่จะมาอุปถัมภ์ท่านเลยเมื่อเกิดเหตุขึ้นมานะ เอาละ ดังนั้น อยากให้ท่านได้ตระหนักนะครับ ในสิ่งที่สำคัญสุดก็คือสติสัมปชัญญะสติคือรู้ตัวสัมปชัญญะคือรู้ระลึกรู้ว่าสิ่งที่ทำไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ต่อไปผมจะพูดถึง ท่านว่าทำไมคนเราเนี่ย มันต้องไปเกิดบางคนก็เกิดไม่สมประกอบบางคนก็เกิดมามีความมั่งคั่ง นะทางโภคทรัพย์บางคนก็เกิดมามีความเรียกโอรูปเป็นทรัพย์ บางคนเกิดมานี่ไม่สมประกอบ บางคนเกิดมานี่เตี้ยอ้วนดำท่านคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับ เป็นผลของ การกระทำเก่าที่ผ่านมาทั้งสิ้น ถ้าเราชาวพุทธแท้เราต้องเชื่อเรื่องนี้ นะอ่ะผมจะพยายามจะสาธิตให้ท่านดู ถ้าท่าน กินของบูดเน่า เช่นกินส้มตำกินแกงที่มันค้างคืนแกงกะทิเนี่ย นะขึ้นฟองเลยว่ะ และท่านยังฝืนกินเข้าไปอีกเนี่ย หลังจากนั้นสองชั่วโมงท่านต้องถ่ายท้องไหมดีไม่ดีไปโรงพยาบาลด้วย เพราะอะไรเพราะเหตุปัจจัยที่ท่านทำเอาไว้จึงปวดท้อง คนที่เกิดมามีทรัพย์อันมั่งคั่งมีบริวารอันมั่งคั่งมีรูปเป็นทรัพย์นะหรือว่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องอ่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เกี่ยวกับกิจการการงานที่ ที่ที่มั่งคั่ง เพราะอดีตที่เขาทำมาสิ้นแต่ปัจจุบันเนี่ยเขามารับผลของอดีต แล้วทำยังไง เขาทำยังไงครับเขาถึงมาอยู่ตรงนี้อ่าในอดีตเขาทำยังไง ผมไม่สามารถตอบได้ครับ แต่พระเจ้าน่ะท่านตรัสอย่างนี้ ถ้าเราคิดสิ่งใด เอาจิตปักลงไปในสิ่งใด นั่นคือที่ไปหรือเหตุที่ไปของ ของอารมณ์นั้น เช่น ท่านผู้ชายที่เห็นผู้หญิงเดินมาแล้วแบบสเปคเลย สวยขาวหุ่นดี เมื่อตาที่เห็นปุ๊บเขาเรียกผัสสะมากระทบ